เอามาจะบอกว่าเอามาไงหวานหวานหวานเอามาเดี๋ยวนี้หวานหวานเอามา เอามาเดี๋ยวนี้ เอามา เอามา
นี่หยุดนะหญิงเจียมหญิงจ้อย หญิงเจียมหญิงจ้อย หญิงจิ๋ม เอารูปนั้นมาให้แม่นะ
ไม่ค่ะแม่
มานี่เอามาให้แม่เอามาดินี้นะเอามา ปล่อยสิ หม่อมเจ้าค่ะอย่าเจ้าหม่อมเจ้าค่ะหม่อมเจ้าค่ะหม่อมเจ้าค่ะอย่าเจ้าค่ะหม่อมหม่อมเจ้าค่ะหม่อมหม่อมเจ้าค่ะหม่อมหม่อมเจ้าค่ะ
แม่มาบอกพี่หญิงทำไมคะ
ลูกไม่มีพี่สาวเร็วๆอย่างมัน
พี่หญิงเป็นกับอีสา อีสาได้หาที่ผิด อีสาได้หาที่แล้ว หม่อมแม่โกรธอีสาสิคะ แล้วโกรธพี่หญิงทำไม
สิริพนาราย ศรีลักษณา ฟังแม่แล้วจำเอาไว้นะ คนเราจะดีจะชั่วมันอยู่ที่ตัวเองทำทั้งนั้น คนเราถ้ามันไม่ไหลลงต่ำ มันก็ไม่มีใครชักจูงไปได้หรอก ต่อไปนี้ อย่าให้แม่ได้ยินว่าใครเรียกชื่อนางผู้หญิงไร้ยางอายคนนี้อีกนะ ส่วนหญิงชั่วชายโฉดสองคนนั้น แม่ไม่ปล่อยให้มันลอยนวลแน่ แม่จะตามหามันให้เจอให้ได้